เดี๋ยวเราลองโทรไปที่ศูนย์ ทรู คอลเซ็นเตอร์ ของ ทรู นะครับ ว่าเขาจะใช้เวลาในการรับสายนะกี่นาทีครับ กี่นาทีจะใช้จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองโทรไปที่เบอร์ดอกจันหนึ่งสองสี่สองดูครับ เพราะก่อนหน้านี้โทรไปที่เบอร์หนึ่งสองสี่สองธรรมดาเนี่ยไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เลยครับ ผ่านไปห้านาทีหกนาทีไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ครับ ให้กดนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดครับ เดี๋ยวอันนี้ลองโทรไปที่ดอกจันหนึ่งสองสี่สองดูครับนะครับ ว่าจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ไหมครับเอาไปครับ
ดอกจันหนึ่งสองสี่สองโทรฟรีบริการทำเองง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะ ซื้อแพ็กเน็ตขายดี กดหนึ่งเช็คยอดเงินคงเหลือ เพิ่มวันใช้งาน กดสองปัญหาอินเทอร์เน็ต ขอรีเซ็ตสัญญาณ กดสามปัญหาเติมเงิน กดสี่สมัครแพ็คใช้งานต่างประเทศ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ซิมหาย บริการด้านข้อมูลอื่นๆ กดห้า
อ่าเรากดสามกับสี่ดีกว่าครับเรียกกับเรื่องของเติมเงินหรือ
ขออภัยค่ะคุณยังไม่ได้ทำรายการ
เน็ตเน็ตอะไรนะครับ
กรุณาทำรายการอีกครั้งนะคะ ซื้อแพ็กเน็ตขายดี กดหนึ่งเช็คยอดเงินคงเหลือ เพิ่มวันใช้งาน กดสองปัญหาอินเทอร์เน็ต ขอรีเซ็ตสัญญาณ กดสามปัญหาเติมเงิน กดสี่สมัครแพ็คใช้งานต่างประเทศ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ซิมหาย บริการด้านข้อมูลอื่นๆ กดห้า
ไม่ไม่สามกับสี่เราขอขอดูสามก่อนครับ
หากคุณพบปัญหาอินเทอร์เน็ตช้า โหลดนาน เรามีสามวิธีง่ายๆ ใช้งานได้เร็วขึ้นมาแนะนำค่ะ หนึ่ง ปิดและเปิดมือถือเพื่อให้ตัวเครื่องจับสัญญาณใหม่ สอง ใช้ปริมาณเน็ตคงเหลือของคุณ กดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกฟรี หากเน็ตหมดแล้ว สามารถสมัครแพ็กเสริมเพื่อเพิ่มความเร็วได้ค่ะ สาม สำหรับมือถือ Android แนะนำให้ลบไฟล์ขยะ หรือลบแคชเพื่อให้มือถือใช้งานได้เร็วขึ้นค่ะ โดยวิธีลบแคช เราได้จัดส่งข้อมูลให้คุณทาง เอส เอ็ม เอส เรียบร้อยค่ะ หากคุณต้องการรีเซ็ตสัญญาณ กดหนึ่งค่ะ ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กลับเมนูหลัก กดเก้า
เอาไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ครับกดเก้าออกไปก่อนครับ
ซื้อแพ็กเน็ตขายดี กดหนึ่งเช็คยอดเงินคงเหลือ เพิ่มวันใช้งาน กดสองปัญหาอินเทอร์เน็ต ขอรีเซ็ตสัญญาณ กดสามปัญหาเติมเงิน กดสี่สมัครแพ็คใช้งานต่างประเทศ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ซิมหาย บริการด้านข้อมูลอื่นๆ กดห้า
อ่ะเราลองกดห้าด้านอื่นๆดูครับ
สมัครแพ็คใช้งานต่างประเทศ กดหนึ่งยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่คิดเงิน กดสองยกเลิกแพ็คเสริม กดสามซิมหาย ขอซิมใหม่เบอร์เดิม กดสี่ปิดการรับสายจากต่างประเทศ กดห้าเปลี่ยนซิมเป็น eSIM กดหกฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอาแล้วจะกดไปไหน
กลับสู่เมนูหลัก กดเก้า
เอาแล้วทำไมไม่มีหัวข้อให้กดไปติดต่อเจ้าหน้าที่ เอาเอากดเก้ากลับไปก่อน
ซื้อแพ็กเน็ตขายดี กด หนึ่ง เช็คยอดเงินคงเหลือ เพิ่มวันใช้งาน กด สอง ปัญหาอินเทอร์เน็ต ขอรีเซ็ตสัญญาณ กด สาม ปัญหาเติมเงิน กด สี่ สมัครแพ็คใช้งานต่างประเทศ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ซิมหาย บริการด้านข้อมูลอื่นๆ กด ห้า
อ่างั้นกดสี่ปัญหาการเติมเงินดูครับ
เติมเงินแล้วได้ไม่ครบ กด หนึ่ง เติมเงินแล้วระบบไม่ตัดแพ็ค กด สอง โอนเงิน True Money ผิดเบอร์ กด สาม ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กลับสู่เมนูหลัก
เอาลอง
กด เก้า
เอาลองดูกดสองครับไอต่อเติมเงินแล้วไม่ไม่ครับไม่ตัดแพ็กเน็ต
หากเติมเงินแล้วระบบไม่ตัดแพ็ค อาจเกิดจากเงินที่เติมเข้ามาไม่ครอบคลุมกับราคาแพ็ค ซึ่งจำนวนเงินที่สามารถตัดได้ จะเป็นราคาแพ็คบวกภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเคยใช้บริการยืมเงิน TrueMove H เมื่อมีการเติมเข้ามาระบบจะมีการหักเงินทำให้ไม่เพียงพอสำหรับตัดแพ็คค่ะ ฟังซ้ำกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ย้อนกลับกดเครื่องหมายดอกจัน กลับเมนูหลักกด เก้า
เอาแล้วตกลงหัวข้อไหนจะคุยกับเจ้าหน้าที่ มันเป็นตอบรับอัตโนมัติหมดเลย
ซื้อแพ็กเน็ตขายดี กด หนึ่ง เช็คยอดเงินคงเหลือ เพิ่มวันใช้งาน กด สอง ปัญหาอินเทอร์เน็ต ขอรีเซ็ตสัญญาณ กด สาม ปัญหาเติมเงิน กด สี่ สมัครแพ็คใช้งานต่างประเทศ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ซิมหาย บริการด้านข้อมูลอื่นๆ กด ห้า
กดกดหนึ่งดูกดหนึ่งครับ
แพ็กสุดคุ้ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด หนึ่งเมก เจ็ดวัน สมัครกด เจ็ด ได้เลยค่ะ
อันนี้คือเขาก็บอกเกี่ยวกับรายละเอียดให้เรากดโน่นนี่นั่นเพื่อสมัครแพ็คแต่เราไม่มีไม่เขาไม่มีบอกหัวข้อที่จะให้เราติดต่อเจ้าหน้าที่
ขอแนะนำแพ็กเน็ตเฉพาะคุณ ยี่สิบห้า บาท เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด หนึ่งเมก หนึ่งวัน กด หนึ่ง สามสิบสอง บาท เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แปดเมก หนึ่งวัน กด สอง ห้าสิบเก้า บาท เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่เมก สองวัน กด สาม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด หนึ่งเมก เจ็ดวัน กด สี่ สองร้อยยี่สิบ บาท เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่เมก เจ็ดวัน กด ห้า แพ็กเสริมอื่นๆ กด หก ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กลับสู่เมนูหลัก กด เก้า
คือแล้วเมื่อจะมีหัวข้อไหนให้ติดต่อเจ้าหน้าที่
ซื้อแพ็กเน็ตขายดี กด หนึ่ง เช็คยอดเงินคงเหลือเพิ่มวันใช้งาน
วันนี้ก็สองมกราคมสองห้าหกเจ็ด
กด สอง ปัญหาอินเทอร์เน็ตขอรีเซ็ตสัญญาณกดสาม
เขาต้องมีเจ้าหน้าที่ standby ไว้ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงสิครับ
ปัญหาเติมเงิน กด สี่ สมัครแพ็คใช้งานต่างประเทศ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ซิมหาย บริการด้านข้อมูลอื่นๆ กด ห้า
คือกดอ๋อกดกดหัวข้อสองสองมันยังไม่ได้กด
เช็คยอดเงินคงเหลือ กด หนึ่ง เพิ่มวันใช้งาน กด สอง ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อ่า แล้วมี
กลับสู่เมนูหลัก กด เก้า
มันไม่มีหัวข้อที่จะกดติดต่อเจ้าหน้าที่เลยครับ เอาลองกดศูนย์มันไม่บอกให้กดศูนย์เลยครับ
ขออภัยค่ะ คุณยังไม่ได้ทำรายการ
อ่า
กรุณาทำรายการอีกครั้งนะคะ เช็คยอดเงินคงเหลือกดหนึ่ง
แล้วจะติดกดหัวข้อไหนครับที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่
เพิ่มวันใช้งาน กด สอง ฟังซ้ำ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กลับสู่เมนูหลัก กด เก้า
คือถ้าจะบอกว่าสี่สามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยกำลังจะสี่ทุ่มแล้วตอนนี้ยี่สิบสอง
ขออภัยค่ะคุณยังไม่ได้ทำรายการกรุณาทำ
ยี่สิบหนึ่งนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ จะบอกว่าตอนตอนสามทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มเนี่ยมันเป็นเวลานอกทำงานของเจ้าหน้าที่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ครับ แล้วเวลา ลูกค้าทรูเขามีปัญหาแบบนี้เขาต้องการจะติดต่อเจ้าหน้าที่ คอลเซ็นเตอร์ นะครับ ต้องรอพรุ่งนี้เหรือครับ นะครับ กดหัวข้อที่หนึ่งก็ไม่มีให้ไปเลือกติดต่อเจ้าหน้าที่คุยกับเจ้าหน้าที่ วางสายไปแล้วครับ